เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับอยู่นี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็น Honda Accord นะครับ Accord ปี เก้าสี่ เครื่องเกียร์ดีสีสวยครับอดีตรถหรูราคาเป็นล้าน ขายแค่ แปดหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นเองเอาไปขี่กันหล่อๆได้เลยครับรูปลักษณ์ก็ยังสวยสีสันยังสวย รถสวยๆเดิมโรงงานเลยครับไม่เคยติดแก๊สเครื่องสดๆท่านใดสนใจก็ไปดูไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจกันก่อนเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง ถ้าชอบฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับมีมาให้เลือกซื้อประจำ ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ ภายในยังสวยสะอาดครับเบาะหนังเดิมๆไม่ขาดเกียร์ออโต้แผงสวิตช์แผงคอนโซลตัดลายไม้ สวยทั้งคันนะครับ แปดหมื่นแปดพัน บาท สนใจสายตรงถึงผู้ขายได้เลยสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนยังไงฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับ เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปถ้าหาไม่เจอกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ